สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยกับมาที่วัดป่างวดวังหันได้เก้าตัวเดียว มาตามมื้อนี้ก็บ่รู้ว่าปูเพิ่นได้ตัวเลขไปเนาะค่ะ ตามเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันค่ะ ว่าปูได้ตัวใดต่องวดงวดนี้เนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งตุลาค่ะ ก็ไปตามตัวเลขแนวทางจากปูค่ะ นี่คือศาลา ศาลาไม้ เสาต้นใหญ่ค่ะ มีแต่เสาไม้ต้นใหญ่ๆค่ะ
เอาหัวแม่
แม่นความมัน แม่ชีเพิ่นเว้าล่ะนั่น แต่ว่าข้างข้างบนนี่ อันนี้เป็นเก้าหนึ่งห้าแม่มังนี่แม่
นี่น้ำแม่นี่ น้ำคักนี่ทั้งใต้นี่ เอาแล้วเป็นอย่างเฮานี่
นี่เราตีต่องวดแล้วตีค่ะแม่ คุณแม่ละวัน
นี่ด้านล่างนี่
นี่นะนี่นะนี่
คุณแม่เพิ่นมา
นี่นะ
จ้า
หกห้า
น้ำคักนี่ตะกี้บ่เห็น
ของก็ขึ้น
หกห้า
แม่นี่ลีค่ะ คุณแม่นี่เบิ่งในกล่องนี่ชัดเนาะค่ะ หกห้านี่แม่นบ่ค่ะ
เจ้ามาอพยพมา
อพยพมาตอนเขาเจ้ายิ่งกันช่วงนั้น
อยู่ศรีสะเกษ
ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ซุ่มตัวโตอยู่ใส่
จำบ่ได้ค่ะ จักปีนึง
มองสาแก้วเนี่ย
สามสี่
ปีสามสี่ปีสามสี่เขาเกณฑ์ทหารพอดี ปีนั้น
ก็บอกค่ะ
มันเรียมกันก็คือมือเขาจังซี่
อ๋อ
ปลายมือเขาจังซี่นี่อยู่
ค่ะ
ใกล้ๆบ่แม่นเขาซิโรลาเขาซิโรลาก็อยู่เรียบน้ำเฮา
จ้า
เขาเมรุราชอยู่น้ำเฮา เพราะว่าอยากคุมพันอยากพวกนั้นอยู่
ค่ะ
พวกที่ตกจากดาวดึงส์ <laughs> นั่นนี่พระเจ้าพิมพิสารก็ไปอยู่นี่ได้ล่ะ ก็อยู่ใกล้ๆเฮานี่แล้วมาหาอยู่ผู้ใดจำศีลอย่างนั้น
อ๋อ
มันใกล้ๆมันเลื่อมกันอยู่นี่นิดเดียว พอยังมองนี่โกนท่านปัญจสิกขะอยู่นี่เบิดน่ะ อืม ที่ซุ่มที่อันเป็นอริยะน่ะที่จะเป็นพระพุทธเจ้าน่ะอยู่นี่ก็หลาย
ค่ะ
พออย่างม่วน ยังยังอยากกินเหล้าอยู่เป็นโสดาบันธรรมดา
ค่ะ
ยังอยากกินเหล้า ยังอยากฟ้อนอยากเต้นอยากรำอยู่
อืม
ให้ให้ทุกเจ้านั่งคิดก่อน บนท่านของเฮาให้มันเต็มที่นี่เราคอยเปิดคอยบ่ได้เปิด สามตัวสองตัวเนี่ยคอยจะเปิดธรรมะออกให้คนหูจักเอาปัจจุบัน
ค่ะ
เนี่ยคือดึงดึงคนเขาในพุทธศาสนาเพื่ออนาคตเขาจึงได้มาถูก
ค่ะ
เมื่อเขามาเป็นปัจจุบัน กองท่องกองเขาเงินทองสิ่งของเขาต่างๆเบิ่งมาใส่เขาทันทีเลย
ค่ะ
เป็นเศรษฐีกัน ท่านท่านบ่นำมันกับบ่ได้เด้ ท่านบ่เป็นเปลวไม่หยัง
เข้าหลวงพ่อ
หึ
เข้าหลวงพ่อ
ของผู้ใด
เข้าหลวงพ่อครับ พระเสียงมัน
มันเป็นเอียง
พระแสงมณี
ส่งมาให้ซื่อๆนี่
ครับ ครับ
โอ้ส่งมาให้เบิ่ง มันก็ดีอยู่พอเอ้ยแม่เอ้ยท่านเฮาเข้าใจในพุทธศาสนา เฮาก็ดูมาตั้งแต่น้อยๆ เฮาไปทอดกฐินนี่เฮาเป็นเจ้าภาพเอง ตอนนั้นเฮาถูกลอตเตอรี่สามล้าน
ค่ะ
ปักกฐินต้นละหนึ่งล้าน
อืม
เขาบอกว่า จุดเทียนธูปว่า หน้าพระประธานเฮาย่างไปหน้าพระประธานเลยเขาให้ไปจุดจุดบนโต๊ะหมู่บ่ไปเด้ ประกาศว่ายังไง คือบอกประกาศว่าจุดที่หน้าโต๊ะหมู่ อันนี้มาจุดที่หน้าพระประธาน
ค่ะ
ก็ปีนกันมากผิดแล้ว
จ้ะ
หลวงปู่เป็นเจ้าหัวขวัญ ก็ถูกแล้วหน้าพระประธานก็อยู่ตรงนี้ได้ง่ายเครื่องมา แต่ว่าเวลาเข้าไปนั่น ก่อนเดือนหนึ่งมันสิเป็นกฐินเฮาเนี่ย เข้าไปอยู่ยี่สิบห้ามื้ออยู่น้ำเขา
จ้ะ
ไปเบิ่งเขาจะทำงานเขาจะว่าโอ้ อยากกรุงเทพ กฐินสิมาทอด เขามาปักหนึ่งล้านบาท โอ้คือขักทะยายอะไรสินี่
จ้ะ อืม
อยากเห็นขนาดได้เจ้าภาพจะเป็นคนอย่างไรก็แล้วสินี่ โอ้ไม่เห็นลูกหลานไม่เห็นหัวติดไปนอนบ้านเฮานะ ในทางผู้นี้แล้วเป็นเจ้าภาพ
จ้ะ
เนี่ยไปเลยสร้างภาพเลยอยู่ในหันอยู่น้ำพระเจ้า
อืม
บ่มีคนบอกน้ำเฮาจักคน มีแต่ว่าเฮาจังสั่นจังซี่ นึกเจอกันได้ยินในหู
จ้ะ
ขออันนั้นนี่เพิ่นก็บ่บ่ค่อยได้สบงสบู่หยังสิยาสีฟัน แต่ว่าเงินอยู่ในอันนั้นเด้ในเป้น่ะหมุนหัวนอน
จ้ะ
ใส่กางเกงกับขาข่วยขาดไปเสียกล้าม เราเป็นคนเร่ร่อนพระเนจร จนเพิ่นฮอดมือนัดมา
จ้ะ
ฮอดมือนัดมาก็นั่งจังซี่แล้วเนาะใส่ อันกางเกงขาข่วยนั่งจังซี่นะนั่งซ่อมเบิ่งว่า พอดีเสียมันขึ้นมาเนาะ เสียบริษัทมันขึ้นมาอ้าว
เยี่ยม
ไหนเงินมึงอยู่ไหนเอามาขึ้นพานหรือยัง เอามาแล้วเนี่ยวางอยู่นี่นะเอาพานใส่
กระทับ
บัดนี้โจมนั่นออกมาคนงงเนี่ย คนงง
จ้ะ
คนงงบัดนี้เสียแล้วก็เอาเงินเราขึ้นมาคือกัน
ค่ะ
ทอดกฐินปีนั้นได้อยู่แปดล้านสร้างศาลาเสร็จพอดี
ค่ะ
สร้างศาลาเสร็จพอดี ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ บัดนี้ยายนั่นยายนี่ก็ว่า หลานแม่ก็มีแล้วอายุสิบสี่ปีเขาโรงเรียนอยู่ เสียมันขิมกุญแจรถเก๋งให้เลยอ้าวมึงเอารถกลับนะ เดี๋ยวกูจะขึ้นไปโน่นกูจะขึ้นไปทอดผ้าป่าให้หลวงปู่จวน
อืม
นั่นสมัยนั้น
จ้ะ
เขาเขามักสร้างภาพที่มันจนๆ
ค่ะ
เขาอยากเบิ่งคน ว่าคนเขา เขาสิมักของดีบ่ หรือมักของมักของของรวยๆแล้วคิดเอาได้
ค่ะ
คือทุกเจ้ามาเฮ็ดจังซี่แล้วนี่ มาเฮ็ดจังซี่ฮู้ได้เลยนะว่าอนาคตเกิดมาสิเป็นหยัง
เป็นยังครับปู
เป็นหัวหน้าบริษัทผู้สื่อข่าว
อื
แต่ละคนจะเป็นหัวหน้าบริษัทเลย
ม
สื่อข่าวสารต่างๆ เป็นโทรสารต่างๆหรือโทรศัพท์
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเฮ็ดด้วยใจจริงได้ ภาวนาเอาปัจจุบันได้คันเอาอนาคตก็ยังพันได้ เฮ็ดหยังต้องเอาปัจจุบัน
โอ้จะได้
อย่าเฮ็ดถิ่มเฮ็ดเสีย
จะได้เปลี่ยน
การถวายทานคือกัน คันย่านหมู่คันเขาบ่ฟังเขาก็ย่านหมู่เขาได้ยินให้เขาบอกในใจ หยาดน้ำเพื่อนที่เพิ่นบอกว่าหยาดน้ำหยาดในหยาดในคือเอาใจนี้ให้
ค่ะ
ส่วน บุญและเสร็จแล้วอุทิศส่วนบุญให้ผู้ที่ล่วงลับไป นี่คือหยาดในหยาดน้ำทั้งนอกคือศาสนาพิธีคือ
ค่ะ
ข้าแม่นผ้าก็คือผ้าเหลือง
ค่ะ
เป็นสิ่งสมมติ ข้างในเป็นสิ่งสมมติคือผ้าเหลืองนี่เป็นของแท้บ่ธงชัยพระพุทธเจ้าแต่ข้างในเนื้อหนังเป็นสิ่งสมมติที่มันแตกดับได้ และบวกเข้ากันก็เรียกว่าเป็นพระ ในพระพุทธศาสนา อันนี้ก็คือกัน ให้ตั้งใจ ให้ตั้งใจเฮ็ดเอา เฮ็ดไปหันแต่จะไปท้ออิหยังก็สร้างมันมาสิมีเอง
ค่ะ
คือเฮาจังซี่ล่ะตะกี้เฮามีอิหยังซั่น เฮามาอยู่นี่เป็นพญานาคเจอก็ให้เฮา ไปอาบน้ำเขาอยู่หั่นเขาก็ว่า ไปลักน้ำเขา พุ่นน่ะตุ่มขึ้นเต็มตัว
จ้า
บัดถ้าบัดถ้ามันเศร้าแล้วบ่มีความเปรี้ยวให้แม่ง เศร้าซื่อๆบัดถ้า
อืม
โอ้ก็บ่ฮู้จักเราว่าซั่นเอ้าขอโทษเด้อบัดแค่คำเดียวนั่น
พระพระอาจารย์เคยเห็นเพิ่นอยู่บ่จ้า
เห็น แต่ตัวคนเฮานี่แหละ
เพิ่นเป็น เอาบ่
พญานาค บ่ได้คืออันอยู่ในไม้ขีดเด้ อันอยู่ในไม้ขีดนั่นก็มีอันนั้นเป็นเป็นพาหนะเข้าใจบอกคำว่าพาหนะ หรือบ่ท่านได้เข้าใจ
พระท่านเข้าใจค่ะอาจารย์
นางสงกรานต์เราขี่หยังซั่น
โอ้พาหนะ
นั่นแหละคือว่านางสงกรานต์ทรงอันนั้นพาหนะที่เขาไป
เป็นพระคณะของเป็น โอ้เป็นพาหนะของเพิ่น
เป็นพาหนะของเขาไปคือหมายถึงว่ารถพูดง่ายๆรถเขา
จ้า ค่ะ
ถ้าอยู่อันเมืองจีนก็เป็นมังกรนะอันนั้นแหละพญานาคบ่แม่นบ่แม่นมังกรเด้
เพิ่นเอิ้นพญานาคโอ้เพิ่นเอิ้นมังกร
พญานาคคือกัน ทางคุณเขาเอิ้นมังกร
ค่ะ
จิมีหนวดมีหยังมีเขาเพราะหยังมันอยู่ในหินในหิมะมันต้องใส่ตัวนี้อุปกรณ์ที่จะจะผ่าน
ค่ะ จ้า
เรื่องเอารถเก๋งรถไถรถดุดเฮานี่แหละรถแมคโครนี่แหละ
ค่ะ
มันก็เป็นจำนวนอย่างสั้นคือกัน ไปปั๊บเนี่ยเขาก็มาปั๊บเขาก็สิ นี่เขาพระเจ้าบอกกันย่างลงมากันย่างไปตัวก้นห้องเสร็จมากก็มากราบ รถเขาก็จอดไว้ตัวงู
จ้า
ตัวงูที่ว่าเป็นตัวงูพญาใหญ่ๆเห็น ที่ว่าจะเป็นคือขอนไม้เป็นคือเตาเป็นคือ
โอ้เป็นแบบ
บางคนกับ บางคนมากกับเป็นไก่ย่างมาก แล้วก็ออกจากหันมากก็เป็นคน เขาย่างออกจากนี้ไปเขาก็ไปขึ้น
ไปขึ้นพาหนะ
พาหนะของเขาเขาก็ไปบางคนก็ห่อได้บางคนก็ย่างไปคือกันบางคนก็เลื่อยไปจังซี่
อ๋อ
มันมันมีมันมีรถหลายชนิด ของเฮาคือกันแม่นบ่มีรถเก๋งรถเบนซ์รถจักรยาน
โอ้ค่ะ
รถยูน้ำ <laughs> รถยูน้ำก็อืดแน่ละ แต่แม่นบ่รถลากบัดนี้ลากได้บัดนี้ลากข้างหลังเนี่ยแม่นบ่ก็อืดแน่บ่รถแบกก็มีได้บัดนี้
จ้า
<laughs> รถตีนแตกว่าจึงแบกว่าถึงบ่แม่นบ่แม่นรถแบกก็หมายถึงว่า อันเฮาก็เคยเห็นอยู่ตัวรถแบก ตอนบ่ได้ใส่งัวใส่ควายลากเกียนนะเอาคนน่ะแบกเอา
จ้า
เขาก็ไปอย่างสั่นก็มี
ค่ะ
ผู้บางคนก็ นาคนาคบางคนนี่ก็หูยาวหูใหญ่บางคนก็ตาใหญ่ตาน้อยบางคนก็ผู้งามผู้บ่งามผู้ขี้ร้ายเพื่อนก็มนุษย์เฮานี่แหละแต่บางเป็นเผ่าเผ่าแมวเผ่าขา
ค่ะ
ทั้งเทียบกับเผ่าอันนั้นก็คือกันว่าเขากับอันเดียวกัน แต่ว่าเครื่องทรงเขาหลาย
ค่ะ
เครื่องแต่งกายเขามันหลาย
แต่เพิ่นอยู่จังไหนจ้า
เขาก็อยู่เพื่อนกับเฮานั่นแหละ ก็เป็นโล่งเป็นธรรมเป็นอย่างอยู่น่ะก็ห้องไผห้องมันเป็นคือพระราชวังเนี่ยมองใหญ่ๆเป็นพระราชวังกับโอโถงใหญ่ เหลื่อมยิบยับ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 มีราศีสง่า เข้าไปก็มีทหาร ดักคือพระราชวังนั่นแหละแต่คนน่ะต้นพญาอยู่ในอยู่เลย
อ๋อ
ถ้าเข้าไปอย่างสิถ้าพระเจ้าประสงค์ไปเขาเชิญไปไปอยู่หันหรือว่าเขาเอาคนมนุษย์เขาลงไปอย่างสิผู้ใดเกี่ยวข้องกับเขา เขาเสียนั่นเลย เขาสิเปิดทางให้เข้ามา เขาสิสั่งกันไปทอดไปเลย พระราชาสั่ง
เข้าได้
เขาได้บ่มีผู้ใดบ่มีผู้ใดเกะกะบ่มีผู้ใดของ
จ้า
เขามาก็มาเราก็ถาม ว่าเป็นมาอย่างไรสิแล้ว บางเทื่อเขาก็ฟังธรรมบางเทื่อเขาขึ้นมาฟังธรรมนำเฮานี่ยามเฮาสวดมนต์เขาก็มา
เป็นคนมาบ่จ้า
อันมาทอดผ้าป่านี่สมมุติสมมุติซุมเจ้าทอดจังนี่นะบางหนึ่งมันบ่แม่นหน่อยๆได้เขาทอดนำน่ะเขาโมทนา เป็นล้านๆหมดเด้พี่น้องซุมเจ้าโมทนา
อืม ครับ
นี่
พูดแน่เต็มมืดเลยเด้
ค่ะ
ใช่ก็
เนี่ย
บางเรื่องเมื่อกี้นี่ป่ะครับ
เออบางทีเขาบ่แม่นหน่อยเด้เขารับทราบ
มาบางหันบ่ค่ะ
เออเขารับทราบ
อุ้ยสาธุ
เขารับทราบมาโมทนาด้วยก็บ่แม่นได้หน่อยเด้
ค่ะ
คือปัจจุบันเขามักคือที่สุดเลย แต่อนาคตการโลกนี้เลย
ค่ะ โอ
อืม้
เขาบ่ได้นำเด้
<laughs> ไอ้
อัน
เขาสิ
เฮาก็
ปัจจุบันเพิ่นก็ได้ติค่ะคันเฮาอธิ
มาจังได๋ เอออันนี้ปัจจุบันนี่เขาได้เขามาแต่เขาก็บอกกันแล้วบอกต่อๆไปโมทนาด้วยนะ
โอ้
กราบลาพระอาจารย์เพิ่นตัวเฮาก็ได้
ให้บุญเขา นั่นแหละบัดนี้ไปบัดนี้
โอ้ยฟังธรรม ดี
ว่ามันก็ไว้นี่นะ
เฮาก็สิได้รู้เฮาไปทำบุญ
หาพี่น้องผู้อื่น
เฮารู้
ใส่บาตรเฮาก็จะได้อธิษฐาน
ก็แม่นน่ะเนาะแต่
ปัจจุบัน
ฟังดี
ว่าจะให้หมู่ได้ยินได้เขาสิเครื่อง
อืม
เพราะว่าเขาเอาหน้าคนเบิดให้เขาไปโลด
จ้า
จุ่มจุ่มเฮาก็แต่มีบอกลูกบอกหลานก็บอกต่อกันไปพี่น้องป้องไปหรือว่าหมู่พวก
จ้าจ้า
ที่รู้จักกันแต่ว่าถ้าคนอื่นเขายึดหาเขาเขาสิแนมเขาเอ้าเจ้าคือว่าเอาอนาคตว่าเลย
อืม
ค่ะ
หมู่เดียวกันคือกันแต่ที่ไปถวายสังฆทาน เพิ่นมาไปกล่าวมานี่มายังมาเตโอ้สิไปกล่าวเยี่ยมานี่บัด เอาให้พระไปหั่นแล้วก็แล้วหรอก
อืม
เออแล้วก็เอาปัจจุบันโลดนะเอาโลดเขาจะเอาอนาคตว่าเออไปกันเนาะ
ขอปัจจุบัน
บัดนี้เพิ่นว่าไปไปจีบสาวบ่ไปหรอกเป็นหยังวะคือสิบ่ได้หรอกอนาคตมันเอาปัจจุบันนี่แหละเฮา
อ่ะลาอาจารย์ตัวบ้านเฮาก็ได้
เอาอยู่ดีมีแห้งถ้ากันมีเงินใช้ต้นประปาบางหนึ่งคนบ่เป็นหน่อยๆได้เขามาโมทนานำพวกเทพ
ค่ะสาธุ สาธุ
เออ ไอ้ว่าคันชุมเจ้าได้ยินชุมเจ้าสิคนคิงโลกคนแล้ว หน้ากันจ้องสำหรับเดี๋ยวเขาอยากได้
สาธ
มีเขาก็ได้ส่วนแบ่งบุญในหันด้วย
ุ
กุศล
ค่ะ
คันว่ารับปัจจุบันเพิ่นก็ได้เลยติค่ะ
ผลบุญค้ำจุน
ได้เลยเนี่ย
ให้ได้กุศล
ค่ะสา
เจ้ากรรมนายเวรก็ได้เลยเนี่ย
ผลบุญค้ำจุนอัน
ค่ะ
ปัจจุบันนี่เด้อ
เออเออเอา
ครับขอให้
สาธุ
สาธุ
ทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบผลสำเร็จใน
ดีดีสะสมไว้หลายๆ
ใน
ปัจจุบันนี้
เดี๋ยวมันสิมันสิพอกคูณเดี๋ยวมันสิคืนทุนให้ดอก
ปัจจุบัน ณบัดนี้สา
ครับ
สาธุ
อืมถ้าบ่ได้ถ้าบ่ได้สิบสองล้านสิได้ดอกจะหกล้าน
อืม
<laughs> สาธุ
สาธุ
ปัจจุบันนี่เด้อ
ปัจจุบันนี้
แต่ว่าปู่เปิดให้อยู่นี่
เป็นตามาฟังธรรมน้ำพระอาจารย์นี่เนาะ
อืม เข้ากับ
มันที่
แล้วเจ้ากับเทศเนี่ยเขาฟังโยย่ามเขาเจ้ามาบวชชีพราหมณ์
จ้า
คนสามพันสี่พันเนี่ยเจ้า